เอ้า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 เฮ้ยเดี๋ยว กูกับลูกศิษย์กูเนี่ยจะลงจากห้างนะ
ได้
ได้โปรดมึง ดูแลความปลอดภัยให้กูด้วยนะ เข้าใจไหม
สวัสดีครับ ผมวัดนะครับ วันนี้นะครับ ลุงกวงเขาจะพาผมไปห้างนะครับ ที่ผมไม่เคยไปนะครับ
ใช่แล้ว
แต่ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าเป็นห้างไหนนะครับ ที่ผมไป
เฮ้ยมึงไม่รู้หรอก มึงไม่เคยมา มึงจะบ้าหรือไง
ใช่ครับ เพราะผมเคยขึ้นห้างแค่ห้างของแดงนี่นะครับ
เดี๋ยววันนี้กูมีเซอร์ไพรส์กูบอกเลยสมิงยังไม่กล้ามายุ่งเลย
โอ้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ
เออ เดี๋ยวมึงรอดู
ครับอาจารย์เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปดูเลยนะครับ
เฮ้ย ห้างนี้นะ ถ้ามึงมาคนเดียวนะ มึงอาจจะโดน หมดใส่หมดพุงเลยนะ ห้างนี้
โอ
ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องมาหรอกนะคนเดียว
้ ครับอาจารย์
อันตราย
โหเมื่อวานอาจารย์ครับผม
กูเห็นบางคนมาเนี่ย ตายคาที่ก็มี
เมื่อวานก่อนผมโดนปอบนะครับ อาจารย์ดีที่อาจารย์ให้พระผมไว้นะครับ
โอ้ย มึงไม่บอกกูก็รู้หมด
ใช่ครับอาจารย์รู้ล่วงหน้าอาจารย์เก่งมากเลยครับ
โอ้ย กูทำสมาธิกูรู้หมดแล้ว
สมแล้วครับที่เป็นอาจารย์ผมครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ อาจารย์ ไปครับอาจารย์โอ้อาจารย์ไม่ใส่รองเท้านะครับวันนี้อาจารย์หนังเหนียวนะครับ
มึงไม่ให้กูใส่ไง
ทำไมผมผมให้อาจารย์ใส่เยอะแหละแต่อาจารย์อยากเดินเท้าเปล่าบ้างนะครับ
มั่วแล้วมึงไม่ให้กูใส่อยากเล่นอาจารย์ชอบเดินเท้าเปล่า โอ้ยน้ำเยอะเว้ย น้ำเยอะจริงๆ เฮ้ย ดีเว้ยกางเกงตัวนี้เนี่ย
เป็นไงครับอาจารย์เป็นกางเกงของเพื่อนผมครับ
ฮะ
อ่ะเอ่อกางเกงของเพื่อนผมให้เอามาฝากให้อาจารย์ครับ
เออมันก็ดีนะ เพราะว่าใส่สะดวกดี เดี๋ยวห่างนี้นะมึงได้เห็นความอันตรายแน่นอน
โอ้โห
กูบอกเลยโคตรพิศวง ไอ้หนามเยอะนะ
ครับอาจารย์
ผ้าใบก็ต้องระวัง กูบอกเลยผ้าใบยังลำบาก นี่ถ้ามึงเดินเท้าเปล่าแบบกูนะ มีตีนลงตีนลวกกันบ้างเลยนะ เพราะว่าหนาแม่งอย่างเยอะไอ้ยว่าแต่พวกมึงเอาเสื้อผ้ามาจากไหนวะ
เอามาจากแดงครับ เพื่อนผมอะครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับผม
นี่เป็นบุญของกูเลยนะ
โอ้อาจารย์อย่า
ไม่ได้เห็นเสื้อผ้าดีๆแบบนี้ใส่หรอกลำบากนะแต่ใส่ก็บุญหัวแล้ว เออ
อันนี้เป็นพื้นที่แบบเป็นภูเขานะครับทางชันมากเลย
นี่นะวัด ถึงห่างแล้ว
โอ้ถึงแล้วครับอาจารย์ อาจารย์บอกว่าเป็นห้างไม้ไผ่ใช่ไหมครับ
อ่า ห่างกอไผ่
โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ
สูงนะแต่ถามว่าสูงมากไหมมันก็ไม่สูงมากหรอก แต่ว่า พวกสมิงมันก็ไม่กล้าขึ้นมา เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยวันก่อนอาจารย์เห็นลูกประคำตรงนี้ด้วย
ลูกประคำอะไรครับอาจารย์
ไม่รู้เหมือนกัน ของใครก็ไม่รู้ วัดมาดูสิเนี่ยนี่ไงวัด เห็นไหม
โอ
ให้อาจารย์เอามาคล้องคอดีกว่าไอ้ได้ไหม
้ ได้ครับอาจารย์
เอออาจารย์ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะนี่ไงห้าง
โอ้ ทุกคนครับ ห้างเล็กครับผม
เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะทำอะไรให้ดู
ครับ
บอกเลยสมิงยังไม่กล้ามายุ่ง โอ้ย โอ้ยขาแม่งก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะช่วงนี้เนี่ย
อาจารย์แข็งแรงมากเลยนะครับ
มันก็ได้อยู่ไม่ได้มากอะไรหรอก
ท่านอาอาอาจารย์อายุเยอะครับ ยังปีนปีน
เฮ้ยนึกว่าใครคุยกับกู
ห้างแบบ
ที่ไหนได้กอไผ่ฮ่าฮ่าโคตรบ้าเลย เออ
โหอาจารย์แข็งแรงมากนะครับ
เฮ้ย
ปีนห้างแบบ
เอาเรื่องว่ะเฮ้ย อืมเอ้ย เออ
เดี๋ยวผมก็จะตาม
เอ้ยว่ามันกินได้ไหม
อาจารย์ขึ้นไปด้วยนะครับ ได้ครับอาจารย์ฮะ
ลองดูนะ
ครับผม
เออเดี๋ยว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 อาจารย์ลองดูก่อนว่ามันแข็งแรงไหมเฮ้ยได้การเว้ย ขึ้นมา
ครับผม นี่นะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมอยู่บนห้างแล้วผมจะเปิดกล้องใหม่นะครับ นี่นะครับ ทุกคน ผมอยู่บนห้างแล้วนะครับ ปีนมา
นี่นะลูกประคำ
ครับอาจารย์
ถ้าคนใช้ไม่เป็นนะบรรลัยเลยกูบอกให้ ไม่มีประโยชน์
อันนี้ผมเอาขนมมาให้อาจารย์กินด้วยนะครับ วันนี้ คนดูครับบรรยากาศ
ขนมถุงเก่านี่ปิ๊บเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ขนมปี๊บครับอาจารย์
อ๋อเหรอ
ครับ นี่ครับทุกคน
เอ้ยอร่อยไหมวะ
อาจารย์ลองกินดูกันครับ
มันมันก็อันเดิมไม่ใช่เหรอที่มึงเคยให้กูเนี่ย
ใช่ครับอาจารย์
เออ อร่อย
นะครับบรรยากาศนะครับ บนห้าง วันนี้อาจารย์บอกว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ แต่เราจะรอดูกันนะครับ ว่าอาจารย์กวงจะเซอร์ไพรส์อะไรผมนะครับ ครับอาจารย์มีอะไรเซอร์ไพรส์ผมครับ โอ้อาจารย์นะครับกำลังทำพิธีอะไรบางอย่างครับ
โอ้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 เฮ้ย
เออ
พี่ไอ้สาม
เออ
เฮ้ยวัด
ว่าไงนายท่าน
ครับอาจารย์
นี่มันไอ้เสือไฟนะ
เฮ้ย
โอ้มันอยู่นี่ได้ไงครับ เขาบอกโดนตัดหัวไปเลยนี่ครับ
เออ
ไอ้สามมันฟื้นขึ้นชีพ
อาจารย์ถามส่งข้ามานายท่าน
จำมันมาเป็นทาสเพื่อสร้างประโยชน์ ให้แกมัน
เฮ้ย
โอ
เพราะว่าไอ้นี่มันทำบาปทำกรรมแม่งเยอะ
้
เออ
ให้ดูเอา
อืม
ข้าโดนอาจารย์สามชุบชีวิตมานายท่าน
โอ้สุดยอดเลยครับ อาจารย์ทาม
อาจารย์สามส่งข้ามา
เฮ้ย
อ่า
แล้วทำไมอาจารย์กวงถึงเรียกมาได้ล่ะครับ
ก็กูกับไอ้สามฝึกวิชาด้วยกัน
โอ
มีอะไรมันก็ใช้ด้วยกันได้
้ ครับ
แม้กระทั่งผีมันทุกตัวเนี่ย
ข้า
อาจารย์กวงเนี่ยเอามาใช้ได้หมด
อืม
แต่ว่าผีอาจารย์กวงเองเนี่ยมันก็ใช้ได้นะ
ครับอาจารย์
มันก็เจ้าเจ้าๆกันไปแหละเฮ้ยเดี๋ยว กูกับลูกศิษย์กูเนี่ยจะลงจากห้างนะ
ได้ได้
ได้โปรดมึง ดูแลความปลอดภัยให้กูด้วยนะ
ได
เข้าใจไห้ ม
นายท่าน
เออดีมากดีมาก
ข้า
เยี่ยมจริงๆ
ข้าชื่อโอม นายท่าน
อ่ากูรู้แล้วมึงชื่อโอม
เอ้ยข้าจะดูแลความปลอดภัย
เฮ้ยวันนี้มึงเสี่ยงไม่ใช่เหรอ
ข้าอยากฆ่าไอ้เสือเมฆ
ไอ้เสือเมฆเนี่ยไว้ก่อน
อาจารย์รู้จักหรือเปล่า
รู้หมด
โอ้ยแค่
ไอ้เสือเมฆเนี่ยกูบอกว่าไว้ก่อน เดี๋ยวกูจะให้มึงจัดการสมิงแถวนี้หน่อย
ได้นายท่าน
มันเฮียน เมื่อวานเนี่ยมันเพิ่งกัดชาวบ้านไปคนหนึ่ง
อ่า
เสียชีวิตด้วยนะ
อ่า
นี่เป็นป่าติดประเทศเพื่อนบ้าน เขาเลยไม่ได้อะไรมากศพพวกนี้แม่งไร้ค่ะตายไปก็ไม่ได้มีใครสน ก็มีแค่ญาติของพวกมันเนี่ยแหละ ที่สนใจเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวมันจะมีสมิงเนี่ยมารบกวนอาจารย์ ดูให้ด้วยนะเข้าใจไหมโอม
ได้ เลยนายท่าน
ดีมาก
ข้าจะดูแลความปลอดภัยอย่างดี
อ่าต้องอย่างนี้สิ
อ่า
เฮ้ยมึงเดินดูให้ทั่วนะ ถ้ากูเป็นไรเนี่ยกูจะเขียนตีมึงด้วย เข้าใจไหม
เข้าใจครับนายท่าน
เฮ้ย พูดพ่อทำไมวะ
อ่า
มึงบ้าหรือเปล่า เดี๋ยวกูตบ
นายท่านเป็นผู้มีพระคุณ
พูดพ่อเหรอ
เออ นายท่านเป็นผู้มีพระคุณ
กูไม่ได้มีพระคุณอะไรกับมึง
อ่านายท่านสามส่งข้ามา
มึงบ้าหรือเปล่า เออเข้าใจอยู่ ให้ดูความปลอดภัยให้อาจารย์ด้วยนะ
ได้เลยนายท่าน
อาจารย์จะนั่งแกว่งขาสักหน่อย ไม่อยากจะใช้แรง ใช้คนอย่างเองเนี่ยดีกว่า
เออใครกล้าเข้ามารบกวนข้าจะฆ่าทิ้งให้หมด
ต้องอย่างนี้
ข้า
ได้การอยู่นะ
โอ้สุดยอดเลยครับ
อ่า ใครสมองสมิงข้าจะฆ่า
เฮ้ยวัดมึงเดินลงไปดูซิ
ได้ครับอาจารย์
ไม่ต้องกลัว
ได้ครับ
ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ไอ้นี่เนี่ย ไอ้สามชุบชีวิตให้มันไม่พอ
ครับอาจารย์
ให้อาชให้วิชาอาคมมันด้วย
อาจารย์ถือกล้องเป็นไหมครับ
ให้กูถือได้
อ่าอาจารย์ถือถือให้ผมครับ
นี่นะถ้า ถ้าเกิดว่าไอ้เนี่ย มันไม่ธรรมดาเลยนะ
ครับอาจารย์
กูบอกให้โคตรจะแข็งเลยนะ
ครับ เดี๋ยวผมจะปีนลงไปดูก่อนนะครับทุกคน
เออลงไปดูได้ ให้ระวังหน่อยนะ
ครับอาจารย์
เฮ้ยบุหรี่นี่แม่งดูดีจริงๆ
อาจารย์ชอบครับเดี๋ยวผมจะซื้อมาเยอะๆเลยครับ
มึงซื้อได้ที่ไหน ได้เหรอ
ได้ครับอาจารย์
เฮ้ย มีอะไรจะบอก
ครับ
เนี่ย มึงบอกว่าคนดูคลิปมึงอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับอาจารย์
อ่า น้องๆหนูๆเนี่ยห้ามดูตามนะไม่ดี อันตราย เฮ้ย มึง ดูลูกศิษย์กูให้ดีนะ
ได้นายท่านไอ้นี่ลูกศิษย์นายท่านใช่ไหม
เออเจอย่าถามมาก
ข้าจะดูแลอย่างดี
สวัสดีครับ
เฮ้ย ไม่ต้องไปหวัดดีมัน
ไม่ต้องไหว้ข้า
เขาอายุเยอะผมครับอาจารย์
ไม่ต้องหวัดดี
ผู้มีพระคุณ
โอ้ผมไม่ใช่ผู้มีพระคุณครับไม่ต้องไหว้ผมครับ
เพราะว่าไอ้นี่เนี่ยมัน มันก็เคยชั่วมา
เอ้ย
บาปกรรมมันหนา
ข้าอยากฆ่าไอ้เสือเมฆช่วยไปจัดการให้ข้าหน่อย
ใจเย็นๆ
พาข้า
กูบอกว่าวันนี้ให้มึงมาดูสมิง
มันเป็นคนฆ่าข้า
เออกูรู้ว่ามึงแค้นแต่มึงก็ใจเย็นหน่อยไม่ได้เหรอ
เออได้ นายท่าน
อ่าเดี๋ยวกูเขียนเลย
อ่าแต่หมิงตัวไหนข้าจะฆ่ามันให้หมด
เฮ้ยวัดนี่นะ มึงเดินดู เดินให้เรียบร้อย เฮ้ย มารับกระเป๋านี่ เดี๋ยวจะโยนลงไปให้
ครับอาจารย์
ปิดซองปิดซิปมันให้เรียบร้อยนะ
ครับ
เฮ้ย ข้างในมีอะไรไหมวะ
ไม่มีครับอาจารย์
เอาดิ
โยนมาเลยครับ
รับได้ใช่ไหม
ได้ครับ
เฮ้ย แน่นอนเว้ย ลูกศิษย์กูเนี่ย เฮ้ยขนมปี๊บเอารับ รับไม่หมด เดี๋ยววันนี้เนี่ย เนี่ยแหละเซอร์ไพรส์ที่อาจารย์บอก เอารับ
นี่เจอเสือสมิงยัง
เฮ้ย ระวัง เฮ้ย โอม
นายท่าน
ย่ายขาดสายตาแม้แต่วิเดียวนะ ถ้าลูกศิษย์กูเป็นไรเนี่ย กูเขียนมึงเอานะ กูจะบอกให้
นายท่าน
เฮ้ยวัดนี่อีก
ข้า
กระเป๋าอาจารย์
ทั้งหมด
อาจารย์โยนมาแล้วครับ
เอารับ ได้ไหม
ได้ครับอาจารย์
เฮ้ย แน่นอนเว้ยเฮ้ย
ข้านายท่านข้าจะดูแลอย่างดี
มันต้องอย่างเงี้ย
ครับลุงพาผมไปเดินดูหน่อยครับ
เฮ้ยอาจารย์จะตกเว้ย
อาจารย์ลงดีๆนะ
เฮ้ย ปวดแขนว่ะ ไม่รู้โดนอะไร โอ้ยแย่
อาจารย์ลงดีๆนะครับ
เฮ้ย รู้อยู่
เดี๋ยวผมแบกกระเป๋าให้ครับอาจารย์
กูเนี่ยระดับเทพ
อาจารย์กวงบอกให้จัดการสมิงครับคืนนี้
มึงนี่ถามมาก มึงอยากโดนเขียนใช่ไหม
ข้าขอไป
ตอนเป็นคนเนี่ยก็ชั่วช้า
ข้าโดนไอ้เสือเมฆฆ่าใช่ไหม
เออไอ้สามไม่ได้บอกมึงเหรอ
ไอ้ข้าแค้นยิ่งนัก
มึงเนี่ยเดี๋ยวโดนสักทีเหรอ กูดูด่ะ ไม่กี่ทีหรอก
เอออย่าทำข้าเลย
มึงก็รู้ฤทธิ์เดชกูไม่ใช่เหรอ
ข้ารู้ ไม่งั้น อัญเชิญข้าไม่ได้หรอก อาจารย์
โอ้โหอาจารย์สามนี่สุดยอดเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ อาจารย์สามครับ
ข้าจะคอยรับใช้อย่างดีท่านอาจารย์
เฮ้ย ได้การเว้ยบัสเอาเดี๋ยววันนี้กูจะให้มึงพาทัวร์บริเวณนี้ ที่คิดว่ามันเฮี้ยน มันแรงนะโอม เข้าใจไหม
ครับนาย
เออเดี๋ยวลูกศิษย์กูเนี่ยจะมาฝึกวิชา มันอยากเห็นสมิงตัวเป็นๆเดี๋ยวมันจะได้เห็นวันนี้
ได้นาย ข้าจะพาไป
เฮ้ยอย่ามาใกล้ลูกศิษย์กูมากนะหลบไปไกลๆหน่อยเอาวัด
อาจารย์โยนมาให้ผมเลยครับ
เฮ้ยมึงดูดบุหรี่ไหมวะ
โดดครับอาจารย์
อย่าไปดูด มึงนี่นะ
ดุดนิดๆหน่อยๆครับอาจารย์
ไม่ดีเว้ยเด็กๆเนี่ยห้ามดูด
ครับอ๋อครับ
เฮ้ยพูดถึงมึงก็ไม่เด็กแล้วนะ
อาจารย์ท่านแข็งแรงครับ ไม่เด็กเหรอครับ อาจารย์สามสิบกว่าแล้วครับ
มึงชอบซอยไหมวะ
ซอยเลยครับ อาจารย์
ซอยหอม
อ๋อซอยหอมครับ ชอบครับ ผมเคยอยู่ครัวครับ อาจารย์เคยทำงานครับ
รู้ว่ามึงชอบซอยอย่างอื่น
อาจารย์ไม่ถึงอะไรครับอาจารย์
ซอยซอยน้องคุมลี
อาจารย์รู้จักเพลงนี้ด้วยเหรอครับ
เพลงเหรอ
ครับ
เพลงอะไรวะ ไม่รู้
อาจารย์บอกซอยนกกุมลีครับเมื่อกี้
พูดไปเรื่อย คิดอะไรได้ก็พูด
นายท่านจะอัญเชิญสมิงมาใช่ไหม
นี่อาจารย์ทำของไว้ตรงห่างๆนี้สมิงเนี่ยมันจะไม่กล้ามาใกล้บริเวณกอไผ่นี่
อืมครับอาจารย์ มันมีแค่สมิงอย่างเดียวเหรอครับ อาจารย์หรือว่ามีผีด้วย
เออมันก็มีพวกผีปอบนะ
ผีปอบด้วย
มันปะปนกันไป ถ้าเป็นพวกผีปอบเนี่ย มันจะปีนห่างได้ ถ้าเป็นสมิงเนี่ย มันจะเป็นพวกกอไผ่ลำบากมาก เพราะว่าพวกมันเนี่ยไม่ต่างอะไรกับพวกเสือ
อืม ครับผม
ไอ้โอม
นายท่าน
ไป มึงจะไปไหนก็ไปก่อน
ได้
เดี๋ยวกูกับลูกศิษย์เนี่ยจะเดินทัวร์แถวนี้หน่อย
นายท่าน มีอะไรก็เรียกข้าได้นะนายท่าน
ไม่ มึงต้องรู้ถ้ามีอะไรเนี่ย
ได้
ให้ไป
ไปแล้วครับผม
ไปก่อนเลย
ลุงโอมพอไปแล้วครับ
เดี๋ยววันนี้มึงได้เห็นของจริง
ได้ครับอาจารย์
แล้วกระเป๋าอาจารย์มา
ให้ผมถือให้ไหมครับอาจารย์
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์ถือเอง
โอเคครับ
ไม่ชอบเอารักเอาเปรียบใคร
ครับอาจารย์ไม่เป็นไรครับ
เป็นที่ว่ามึงไม่เป็นกูเป็น กูก็ไม่อยากจะรับใครเป็นศิษย์แล้วเนี่ย มึงคนเดียวแหละ
อืม ครับอาจารย์ถือว่าเป็น
เอ้ยมึงก็พิเศษอยู่นะ
ถือว่าเป็นบุญผมมากเลยครับ
ไม่รู้ว่ารู้สึกถูกชะตากับมึงยังไงไม่รู้นะ
โอ้ครับ
มันก็แปลกเหมือนกัน
ผมก็
เฮ้ยสมิง
ไหนครับอาจารย์
เฮ้ย กูหยอกเล่น
โอ้ผมตกใจเลยครับอาจารย์
มึงนี่เออเชื่ออะไรง่ายๆถึงว่าซื้อโดนเขาหลอก
ใครหลอกครับอาจารย์
เด็กมึงไง
เด็กผมไหนครับ ผมไม่มีเมีย
กูทำสมาธิเนี่ย กูรู้หมด
อาจารย์รู้ด้วยเหรอครับ
เออ รู้หมด
ผมว่าแล้วครับ ผมไม่เคยบอกใครเลยนะครับ อาจารย์
กูรู้ทุกอย่าง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เฮ้ย
ครับ
ได้การละ อันนี้จะไม่มีหยอกเล่นแล้ว มาแน่นอนวัด
อาจารย์สัมผัสได้แล้วนะครับ ตอนนี้เสือสมิงมาแน่นอนนะครับ แต่ยังไม่เจอนะครับ
เฮ้ย ไม้อะไรวะเนี่ย
ภาวันผูกปะครับอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยแต่ว่ามันเท่ดีนะ สงสัยจะเป็นไม้มงคลนะเนี่ย
โอ้
เออ น่าจะใช่
เฮ้ยอาจารย์ผมได้ยินเสียงอะไรไม่ครบเหมือนเสือเลยครับอาจารย์
เออ มันกำลังมา
เรา
เบาๆนะ
เราไปขึ้นห้างก่อนไหมครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหมครับ
เออ พร้อมแล้วได้รู้ว่าใครของจริง
ตอนนี้นะครับผมได้ยินเสียงเหมือนเสียงเสือคำรามเลยครับ。